สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว
วันนี้ กินข้าว
ไม่มีค่ะ
กินข้าวรอบดึก
กินเกาเหลา
พอดี ไปสุพรรณไปที่โรงงานมาก็ขากลับก็เลยชวนเจ๊แวะกินข้าว ที่ไหนวะปั๊มปตท
เลี่ยงเมืองสระบุรี
เนี่ย ใช่ปั๊มปตทเรื่องเมืองสระบุรีที่ว่าเส้นที่จะไปโผล่โรบินสัน อร่อยครับเกาเหลากับบักปิกับพริกครับ
กำลังจะกลับร้าน
แซ่บๆเลย กินข้าวด้วยกันนะครับรอบดึกครับ
หนูต้องรีบกินเราจะกินไม่ทันพี่อ่ะ <laughs> ไม่ชอบกดดัน คนหนึ่งอิ่มแล้วคนหนึ่งกินไม่หมดเลย
ไม่เป็นไรหรอ
อืม
ก็เคยกินเป็นครั้งแรกนะก๋วยเตี๋ยวกับพริกจิ้มกะปิ
เห็นแดนเขาถ่ายคลิปกินน่ากินเนาะ
ใช่ อร่อยเห็นอ่าตำห่ำห่ำตรงนะที่ที่กินนะเออแต่น่ากินก็ลองดูอร่อยดี
นี่ก็บอกว่าพี่เป็น เอฟ ซี เขา
อืม
ดูเขาตลอดเลย
ใช่ก็ติดตามตลอดนะอ่าตำห่ำตรงเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เราก็เอาตรงเลยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปลง วันนี้ก็พอดีผ่านมาก็แวะกินเตี๋ยวก็เลยชวนเจ๊ลองถ่ายถ่ายคลิปเล่น
มาถ่ายคลิปแบบนี้อย่าตกใจนะ <laughs> เพราะไม่เคยถ่าย
อืมอร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวตรงเลี่ยงเมืองนะครับเป็นที่โพโลเอ่อโรบินสันนะครับเกิด เอฟ ซี ผ่านเท่านี้ก็บีบแต่ได้นะครับของเราไม่ดราม่านะครับเพราะเราดราม่าไม่ได้นะครับเราเราขายแต่นะครับ
เดี๋ยวเราไม่ได้ <laughs> เออไม่ค่ะก็ได้เปิดกันเลย
<laughs> นะถ้าบีบไม่ได้เราจะขายให้ใครขายให้ใครอ่ะบีบได้
กินข้าวก็ตะเกียบเขาไม่ได้ให้ซ่อม
อร่อยอร่อยกินเพื่ออยู่ครับไม่ได้อยู่เพื่อกิน
อืม
อร่อยอะ แซ่บแซ่บ
นู่นจะปรุงแบบ
อืม ลูกลองบ่วะ
ไม่ลองดึกแล้ว นี่ห้าทุ่มกว่าแล้วอะ
เหรอ
เวลาเด็กนอนแล้ว
แล้วขอดูดูไอ้ตัวเล็กก่อนแป๊บนึงเอาลูกอ่อน
มาค่ะกินข้าว พอไหม ข้าว
ป้าอะไรเพิ่มกันบ้าง
จะหมด เออหนูเนี่ย กะปิหมดแล้ว
แซ่บ เผ็ดเผ็ด ร้านก๋วยเตี๋ยวจะได้ป่ะไม่รู้ ตั้งแต่มาจอดนี่ สาม สามทางกันไล่คันแล้ว
เออ
นี่ข้าวมันหมดแค่นี้ผมแถมให้
ครับผม
เออพี่สั่งข้าวอีกเหรอ <coughs> สวัสดีค่ะ อืม
อร่อย เอาไหม
พอแล้วตะเกียบตกไปหนึ่งเลย อิ่มแล้วอะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
อืม
กับการ
เดี๋ยวเรา
กับการสู้ชีวิต
ตอนนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือเปิดทางที่ <chuckles> คลิปกินก่อน
อืม
<chuckles> เพราะว่าเราห่างหายจากการถ่ายคลิปไปนานแล้วนะคะ ไม่หายอ่ะ
ไม่ได้หายไปไหน แค่ไม่มีเวลาถ่ายลง
เพราะว่า ขายของขายของบางวันขายของทั้งวัน เลี้ยงลูก
พอดีลูกอ่อนด้วย
<chuckles> มีลูก อืม
เขาเรียกว่า โซ่ของคอ ไม่ใช่สร้อยคอของใจ
<laughs> ชิ้นใหญ่
ใครผ่านมาเส้นนี้แวะ แวะกินได้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเอ่อโกเด้งนะครับ ติดกับปั๊มปตทนะครับ ทางเลี่ยงเมืองนะครับ รสชาติดีมากเลย แซ่บ
หนูกินครั้งแรก แต่พี่กินบ่อยแล้ว
อืม ครับสีผ่านเส้นนี้บีบแต่ใส่ได้นะครับ
อู้เสียงเด็กร้องจริงๆเลย
ไอตัวเล็กร้องแล้ว เดี๋ยวจ่าไปดูลูกแล้ว ลูกร้อง <laughs> มาด้วย ก็ลูกอ่อนนะครับ ทำอะไรก็ลำบากนิดนึง เพราะว่าเลี้ยงเองนะครับ ไม่ได้ให้คนอื่นเลี้ยง เจ๊จ๋าก็ขายขายของด้วย พี่นัทนั่งกินเที่ยวเที่ยวอยู่ พี่นัทลูกชิ้นเกี่ยว ก็
<laughs> เดี๋ยวปิดคลิปก่อนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ไอตัวเล็กร้อง
<laughs>